มามามาพี่น้อง มากินสเต็กกัน ร้านสเต็ก ร้านดังร้านอร่อยที่ฮัมบวร์กพี่น้อง มาฉลอง วันคริสต์มาส ปีใหม่มาเด้อพี่น้องแซ่บๆสลัดเสิร์ฟก่อนนะจ๊ะ
ไอ้ยะอัน ให้พนักงานเขาถ่ายให้เองก็ได้จะได้เห็นหมด
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยน่ากินทุกจานเลยว่ะ น่ากินทุกจานเลยนะ นี่
น่ากินมาก เอ็มแม่ ดูจานสลัดเดี๋ยวเดี๋ยว
สเต็กเนื้อครั้งแรกปกติไม่กินเนื้อ
อืม พี่มนครเนื้ออยู่แล้ว
ดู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 
มันไม่มีที่วางจาน
ไหนพี่มดดู
อุ้ยกล้องมันงาม
พี่มดหันเร็วจะดูข้างใน
งามมาก ของหนูมันด้วยอยู่แล้ว สวยด้วยนี่ดูหน้า อุ้ยหนูจังเลย
ส่วนนี้ดูเนี่ย
อืมดูเนี่ยช่ำๆ
ว้าว
เฮ้
เห็นไหมเนี่ย
ย
หยดติ๋งติ๋ง
อืมเนี่ยนะ Alles in Ordnung? Alles gut? อ่า มันจะช่ำ
อืม อันนี้เลย แล้วก็ อืม